สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ ปกติชีวิตประจำวันของแอนก็จะเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็เลือกทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และยิ่งด้วยความที่เป็นคุณแม่ของลูกเล็กนะคะ เราก็ยิ่งต้องหาอะไรที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองแล้วก็ลูกของเรา ตอนนี้อย่างที่เราทราบว่ายุคนี้มันมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมาย ทำให้เราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์มาสำหรับตัวเราเองด้วย แล้วก็ลูกของเราด้วย จนแอนมาเจอกับตัว Myyu ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยในเรื่องเอ่อภูมิคุ้มกัน แล้วก็เสริมสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงขึ้น เพราะว่าเขามี Wellmune Beta-Glucan นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยช่วยในเรื่องว่าทำให้เรื่องโรคภูมิแพ้ก็จะหายไป แถมยังมีรสหวานดื่มง่ายด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดมาจากหญ้าหวาน อย่างของเด็กก็มีนะคะ อย่างที่เราทราบว่าตอนนี้เราใกล้ที่จะให้ลูกของเราเนี่ยออกไปเผชิญโลกภายนอก สู้กับเจอกับสังคมต่างๆ เราก็ยิ่งต้องหาตัวช่วยหรือเกราะป้องกันมาให้กับเด็กของเราหรือลูกของเราด้วยนะคะ เขาก็จะมีการคำนวณมาหมดแล้วว่า Wellmune Beta-Glucan ที่ช่วยเสริมสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวให้กับตัวเราหรือลูกของเราเนี่ยควรจะมีปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน ลูกลองทานแล้วค่ะ ลูกชอบมากเลย แล้วก็คุณแม่ก็ชอบมาก อยากให้ลองทานกันดูนะคะ อย่าง Myyu เนี่ยค่ะ ด้วยความที่เป็นสารสกัดจากผลไม้ มีรสหวานแล้วก็ทานง่ายมากนะคะ อย่างอาการภูมิแพ้หรือว่าตื่นมาแล้วจะรู้สึกว่าแบบบางทีคัดจมูกในช่วงเช้าเนี่ย หลังจากที่แอนทานมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย อาการเนี่ยแทบจะหายไปเลยในทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนก็คิดว่าแอนจะดื่มต่อไปเรื่อยๆเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ